ตามปกติแล้วคู่มือคือสิ่งที่ทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกวิธี แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมใช้เวลาเกือบทั้งวันไปกับการติดตั้งบอร์ด OSD ของ FETtec เข้ากับ Flight Controller Kiss V ทู เพราะว่าผมทำตามคู่มือเป๊ะๆเลย มันก็เลยทำให้บอร์ด OSD ของ FETtec เนี่ยใช้การไม่ได้ ผมเข้าใจผิดถึงขนาดที่ว่าผมทำวิดีโอมาว่า เฮ้ย ฉันเจอจุดผิดในคู่มือของบอร์ด OSD ของ FETtec ด้วยนะ มีจุดผิดตรงนี้นะ เฮ้ย อย่าทำตามกันนะ ถึงขนาดนั้นเลย ทำไมคู่มือถึงทำให้ผมเข้าใจการต่อสายไฟของบอร์ด OSD ผิดได้ ไปดูกันครับ
โอเค ก่อนอื่นมาดูวิดีโอที่ผมทำเพราะความเข้าใจผิดก่อนว่าเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกแล้วคู่มือผิด แต่จริงๆแล้วคู่มือมันก็ผิด แต่มันผิดอีกแบบหนึ่งไม่ใช่อย่างที่เข้าใจตอนแรก เอามาดูวิดีโอกันว่าตอนแรกผมเข้าใจยังไง
ระหว่างที่ผมกำลัง เช็คว่าสายพวกนี้สามารถต่อเข้ากับ Flight Controller ได้เลยหรือเปล่านะครับ ด้วยไอ้ connector นี้ผมก็มาดูไอ้ manual ของ Fettec OSD ซึ่งมันจะมีภาพนี้อยู่ ภาพนี้บอกว่าสายไหนเป็นอะไร แต่ว่า ซึ่งชื่อพวกนี้มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นฝั่งของ Flight Controller หรือเป็นฝั่งของ OSD แต่ว่ามันเป็นคู่มือของ OSD ดังนั้น ชื่อพวกนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งของ OSD แล้วก็ตามภาพนี้บอร์ดจะวางลักษณะนี้นะครับ เพราะด้านหลังมันไม่มีอะไรนะบอร์ดวางลักษณะนี้ซึ่ง ที เอ็กซ์ ไอ ก็อยู่ด้านขวามือผมเลยทำ mark เอาไว้นะครับ แล้วก็มันมีคำบอกว่า ไอ้เคเบิลเนี่ยเคเบิลฝั่งที่จะเสียบเข้า Flight Controller เนี่ย สามารถต่อเข้ากับบอร์ดของ FETtec หรือ Kiss FC Serial Port ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าแต่เขาไม่ได้บอกว่าเราต้องสลับสายอะไรหรือเปล่า ซึ่ง
อ่ะมาถึงตรงนี้คือผมเข้าใจว่ามันต้องสลับสายแน่นอนทำไมถึงเข้าใจว่าต้องสลับสาย เพราะว่างี้มาดูมาดูคู่มือจริงๆกันเลยนี่นะครับ คู่มือ Official ของ Fettec OSD Board และรูปเดียวที่อธิบายว่าไอ้ ปลั๊กมันมีสายอะไรบ้างก็คือรูปนี้นะมีรูปเดียวในคู่มือมีรูปเดียวที่บอกว่าปลั๊กมีสายอะไรบ้าง แล้วมันก็บอกแค่อันนี้นะครับเนี่ยมีตัวหนังสือแค่นี้ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อาร์ จี บี แอล อี ดี แบต บี ที เอ็กซ์ ห้าโวลต์กราวซึ่งตัวเลขมีอยู่ฝั่งเดียว ซึ่งปกติแล้วมันจะมีสองฝั่งคือเอ๊ะสายนี้ ไอชื่อเนี้ยคือฝั่งนี้ฝั่ง OSD ชื่อสายไฟอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Flight Controller ถ้ามีสองฝั่งเนี่ยคือเคลียร์ว่าเฮ้ยชื่อนี้คือสายของฝั่งนี้ ชื่อนี้คือสายของอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเคลียร์ แต่นี่คือมีชื่อสายแค่กลุ่มเดียว ผมตังหงิดตังหงิดตอนแรกแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีชื่อสายกลุ่มเดียววะ แล้วชื่อสายอันเนี้ยสมมติ อาร์ เอ็กซ์ อันเนี้ย สมมติสาย อาร์ เอ็กซ์ สีฟ้าอ่อนเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เนี้ยมันเป็นฝั่ง OSD หรือว่ามันเป็นเป็นฝั่ง Flight Controller แต่ว่าแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคู่มือของ OSD ถูกไหมเป็นคู่มือของบอร์ด OSD เพราะฉะนั้นชื่อเนี้ย มันน่าจะเป็นของฝั่ง OSD มันน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็มันเป็นคู่มือ OSD นี่ ถูกไหมเออ นะ ก็เลยฝังใจว่าไอ้ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย สาย อาร์ เอ็กซ์ สีฟ้าอ่อนอยู่ด้านขวาของปลั๊กมาตลอด แล้วก็ ที เอ็กซ์ อยู่ถัดมา ก็เลยทำ marking อย่างสวยงามเลยครับ นี่ทำ marking ไม่มีพลาดแน่นอนฉันเข้าใจไม่พลาดแน่นอน มันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน เพราะคู่มือบอกอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ต่อสายอะไรไปเรียบร้อย แต่ก็ยังงงๆอยู่ ยังไม่แน่ใจ ไปเช็คข้อมูลอีก เช็คข้อมูลอีกเพื่อความมั่นใจ ไปเจอภาพนี้ ไปเจอภาพนี้ ภาพนี้นี่มีโลโก้ของ FETtec ด้วย ใครทำก็ไม่รู้นะ แถมมีรูปนี่ รูปของตัวบอร์ด OSD ยี่ห้อ FETtec ด้วยเหมือนกันเดียวเลย โอ้โห ภาพนี้เราจะต้องเข้าใจแน่แน่นอน แต่ปรากฏว่า ภาพนี้ทำมึนเข้าไปใหญ่ มาดูกันทำไมนะ นี่ ถ้าเกิดเราผมหมุนบอร์ดให้เหมือนกับภาพนี้ปุ๊บ หมุนบอร์ดปุ๊บ อ้าว แล้วสายตามคู่มือที่คู่มือบอกเมื่อกี้ สายที่คู่มือบอกเมื่อกี้ กลายเป็นว่า อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อยู่ด้านซ้ายของปลั๊ก อยู่ด้านซ้ายของปลั๊ก แต่ในภาพนี้ไอ้ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ มันดันอยู่ด้านขวา เอาเฮ้ย แล้วทำไมเป็นงั้นอ่ะ เอาโอ้รูปนี้มันอะไรเนี่ยฮะตกลงฉันเชื่ออะไรได้วะเนี่ย เอายิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับ รูปนี้ก็เลยเอ้ยเฮ้ย รูปนี้ไม่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ รูปนี้ไม่เอาละ รูปนี้ดูการต่อ OSD สาย OSD ไม่ได้ละ ไปดูรูปอื่น ไปดูรูปของนายนี่ ฟิลิปเฟเดอรอสไม่ใช่ฟิลิปเฟเดอรอสนาย ฟิลิปเซดัลฟิลิปเซดัลนะครับ นี่ฟิลิปเซดัลซึ่งก็มีตัวอย่างการต่อสายของบอร์ด OSD เข้ากับ Flight Controller Kiss FC V2 ด้วย แต่เป็นบอร์ด OSD ยี่ห้ออื่น แต่หลักการต่อสายมันต้องเหมือนกันดิว่ามันเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกัน มันต้องต่อสายเหมือนกันดิมาดูนี่นะ มาดูนี่ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นี่สาย ที เอ็กซ์ เข้ากับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งนะ เพราะมันเป็นปกติอยู่แล้วเวลาเราจะต้องการอุปกรณ์สองอย่างให้มันพูดคุยกันได้ มันต้องต่อสาย ที เอ็กซ์ ต่อเข้า อาร์ เอ็กซ์ และสาย อาร์ เอ็กซ์ ต่อเข้า ที เอ็กซ์ ชื่อมันต้องสลับกันนะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยนี่ ที เอ็กซ์ ต่อเข้า อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ต่อเข้า ที เอ็กซ์ อ่าถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า เฮ้ย ที เอ็กซ์ ของ Kit Flight Controller อยู่ตรงไหน ถูกไหม แล้วก็รู้ด้วยแล้วว่า เฮ้ย อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ของบอร์ด OSD อยู่ตรงไหน ถูกไหมอ้าว เฮ้ย ถ้างั้นเราก็ต้องมาสลับสายนี่ได้อ้าวเอาคู่มือผิดแล้ว คู่มือผิดแล้วปลั๊กถอด ไอ้ปลั๊กเนี่ยเสียบเข้า บอร์ด Flight Controller เลยทันทีไม่ได้ต้องมาสลับสายก่อนนะคู่มือผิดแล้วก็เลยสลับสายสลับสายไปเป็นไงปุ๊บอ่าทำตามคู่มือต่อจากอัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดตเฟิร์มแวร์ต้องใช้ อี เอส ซี Configurator ของ FETtec เปิด FETtec ขึ้นเปิด Configurator ขึ้นมาปุ๊บ เอ่อต่อเสียบลำเข้ากับคอมพิวเตอร์ปุ๊บ โปรแกรมหา OSD ไม่เจอเอ้าเฮ้ยอะไรวะทำไมหา OSD ไม่เจอก็เลยนึกว่าอ๋อฉันไม่ได้ต่อสายกล้องหรือเปล่าต่อสายผิดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า คลำอยู่ตั้งนาน เพราะว่าเชื่อว่าไอ้ตัวไอ้ตัวคู่มือเนี่ยมันถูกแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยถูกแล้วไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยเชื่อว่ามันเป็นฝั่งของ OSD นะก็เลยเอ้ยเอ้ย โปรแกรมของ Easy Configurator ก็หา OSD ไม่เจอเอาเราเปิด แว่นขึ้นมาเปิดแว่นขึ้นมาดูภาพ ไม่มี OSD มีแต่หน้าต่างเล็กๆบอกว่า waiting for flight controller แล้วก็คาอยู่อย่างนั้น ไม่มี OSD โชว์ขึ้นมาอ้าวเฮ้ย ผิดแล้วก็เลยสุดท้ายงงโทรไปถามเพื่อน เพื่อนที่เคยใช้บอร์ด OSD ของ FETtec เพื่อนบอกว่า เฮ้ย พี่ผมเสียบปลั๊กเข้าไปเลย ผมไม่ได้สลับสายอะไรเลย มันก็ใช้ได้อ้าวเฮ้ย เป็นอย่างนั้นเหรออ้าวเฮ้ยอ้าวทำไมไม่ต้องสลับสาย โอเคเอาเดี๋ยวผมลองดู ผมก็เลยลองสลับ อ่า ไม่ไม่สลับสายอยู่ คือเสียบปลั๊กเหมือนแต่แรกที่ได้มาก็เสียบเข้าไปที่บอร์ด Flight Controller ของ Kiss FC อย่างนั้นเลย แล้วแล้วแล้วมันก็ใช้ได้ มันก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ เอ้าก็กลายเป็นว่าอ่าแต่ถ้าเกิดว่าการที่ไม่ต้องสลับสายมันถูกแล้วเนี่ย ดังนั้นไอ้ diagram อันเนี้ย ไอ้ wiring diagram อันเนี้ย ไอ้ชื่อตรงเนี้ย อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ต้องเป็นของฝั่ง flight controller ดิ อ๋ออ๋อแต่โ แล้วมันเป็นคู่มือของ OSD แต่แต่โอ้แต่มันบอกฝั่งของ flight controller Oh my god ระวังคู่มืออันต่อไปของคุณให้ดี แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ